นายวุฒิกรสุริยะฉันทนานนท์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่อาวุโสบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดเปิดเผยถึงยอดขายรถยนต์เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ว่ามียอดขายทั้งสิ้น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย คัน เพิ่มขึ้นร้อยละ เจ็ดจุดหก ประกอบไปด้วยรถยนต์นั่ง ห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อย คัน เพิ่มขึ้นร้อยละ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้า รถกระบะขนาด หนึ่ง ตัน มียอดจำหน่าย ห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อย คัน เพิ่มขึ้นร้อยละ แปดสิบเก้าจุดสี่ ซึ่งเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาถือว่าเป็นยอดขายรถยนต์ต่อเดือนที่สูงที่สุดเป็นประวัติการณ์นับตั้งแต่มีการขายรถยนต์ในประเทศไทยมา ส่วนตลาดรถยนต์ ห้า เดือนแรกของปีนี้มียอดขาย สี่แสนแปดหมื่นสามพัน คันครับ ซึ่งเพิ่มขึ้นร้อยละ สามสิบสามจุดห้า โดยรถยนต์นั่งมียอดขาย หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน คัน อัตราการเติบโตถึงร้อยละ ยี่สิบสองจุดหก ส่วนตลาดรถยนต์เพื่อการพาณิชย์มียอดขาย สองแสนแปดหมื่นห้าพันเก้าร้อย คัน เติบโตร้อยละ สี่สิบสองจุดสอง ซึ่งเป็นผลมาจากภาวะเศรษฐกิจในประเทศที่ปรับตัวดีขึ้น ความต้องการที่มีอยู่มาก ประกอบกับการผลิตกลับเข้าสู่ภาวะปกติ ขณะที่คาดว่าแนวโน้มของตลาดรถยนต์ของเดือนมิถุนายน คาดว่าจะยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่อง